สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก การศึกษาตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอบางบ่อ ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยดังนี้ ส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชน โดยมีกิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรมคณิตคิดเร็ว และบริการยืมและคืนหนังสือในห้องสมุด ส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนทั้ง แปด สกร.ตำบล เพื่อส่งเสริมการอ่านให้ประชาชนได้มีนิสัยรักการอ่าน ส่งเสริมการอ่านหน่วยบริการเคลื่อนที่ เพื่อส่งเสริมการอ่านให้ประชาชนเข้าถึงเนื้อหา สื่อ ทรัพยากรสารสนเทศได้ ส่งเสริมการอ่านอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เพื่อหมุนเวียนเปลี่ยนหนังสือให้กลุ่มเป้าหมาย ให้มีหนังสือไว้อ่านที่หลากหลาย ส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชนได้รับข่าวสาร ส่งเสริมการอ่านห้องสมุด สกร.ตำบล ให้บริการผู้เรียนและประชาชนใช้เป็นแหล่งค้นคว้าในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ จุลสารห้องสมุดต้องรู้ควรรู้น่ารู้ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางบ่อ นำโดยนางจุไรรัตน์ เจริญสุข ผู้อำนวยการสถานศึกษา สกร.อำเภอบางบ่อ มอบหมายให้คณะครู กศน.ตำบล และครูศูนย์การเรียนชุมชนทั้ง แปด สกร.ตำบล ได้แก่ สกร.ตำบลบางบ่อ สกร.ตำบลบ้านละกาด สกร.ตำบลบางพลีน้อย สกร.ตำบลบางเพียง สกร.ตำบลคลองด่าน สกร.ตำบลคลองสวน สกร.ตำบลเปง และ สกร.ตำบลคลองนิยมยาตรา และ สี่ ศูนย์การเรียนชุมชน ได้ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาใหม่ ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ โดยการรับสมัครนักศึกษาของ สกร.อำเภอบางบ่อ มีทั้งแบบออนไลน์ และการมาสมัครด้วยตนเองที่สำนักงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางบ่อ และมีการประชาสัมพันธ์ในเพจเฟซบุ๊ก สกร.อำเภอบางบ่อ และเฟซบุ๊กของ สกร.ตำบล เว็บไซต์ของ สกร.อำเภอบางบ่อ และ ไลน์ Official ของ สกร.อำเภอบางบ่อ กิจการพิเศษและภารกิจอื่น ๆ นางจุไรรัตน์ เจริญสุข ผู้อำนวยการสถานศึกษา เข้าร่วมโครงการประชุมประสานแผนผู้บริหาร ครั้งที่ ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนตุลาคม เพื่อกำกับติดตามการดำเนินงานและการรายงานผลการดำเนินงานของสถานศึกษา ณ ห้องประชุมชั้นสอง สกร.จังหวัดสมุทรปราการ นางจุไรรัตน์ เจริญสุข ผู้อำนวยการสถานศึกษา เข้าร่วมประชุมเตรียมพร้อมบันทึกเทปรายการสายใย กศน. ซึ่งออกอากาศทาง อี ที วี ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ณ ห้องประชุมชั้นสอง สำนักงาน สกร.จังหวัดสมุทรปราการ นางจุไรรัตน์ เจริญสุข ผู้อำนวยการสถานศึกษา เข้าร่วมบันทึกเทปการสนทนาในรายการสายใย กศน. ประเด็น สกร.จังหวัดสมุทรปราการ กับการจัดและส่งเสริมการศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ณ ห้องประชุมคุณหญิงอัมพร มีสุข นางจุไรรัตน์ เจริญสุข ผู้อำนวยการสถานศึกษา ประธานโครงการประชุมการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานกับผู้บังคับบัญชา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสมุทรปราการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.อำเภอบางบ่อ จัดกิจกรรมน้อมรำลึกและกิจกรรมเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมจิตอาสาทำความดี สกร.อำเภอบางบ่อ ขอขอบคุณค่ะ